เออตอนนี้เรากำลังจะดูในถังขยะนะครับว่า มันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างใน
ใจทำมาเร็วๆ กูยังไม่เคี้ยว
ไปเอาสรถแม่บ้านไม่ได้มาไปกวนได้เนี่ย
นะเป็นตากล้องไง หายไปแล้ว
เฮ้ยนี่ไม่กวน
เอาละครับนี่คือการ นี่คือคืออาชีพเสริมของพวกเขานะครับ
คอยรถนะครับไม่ใช่ของผม
ตอนนี้ไปดูนางพญานาค
นี่ครับ ตกเย็นมานะครับเลิกเรียนก็
เก็บขวดขาย
จับขวดจะถือแล้วเรามันสองสามขวดเอาไว้เอาไว้เอาไว้ไป
เอาน้องน้องน้อง
นี่ครับอาชีพเขาอาชีพเสริม
ขายครับ ขวดขายครับพี่น้องตายตายโอ้ อาชีพเสริมอาชีพเสริม
ตลก รู้สึกยังไงครับ ตอนนี้คุณ
รายได้
รายได้อาชีพเท่าไหร่
เดือนเท่าไหร่ครับรายได้
เดือนเดือนเท่าไหร่
เดือนเท่าไหร่ครับ
เดือนเดือนละคน
โอ้โห ขนาดหายใจมึงยังผิดที่
เฮ็ดดีๆก็ได้มึงบ่ต้องตีศอกกูหรอก
สู้สู้กระซิบกันแบบนี้แล้วพี่
นูนู
ตะแวงยังครับ
ไม่มีอะไรครับ
โอ้เจ๊งเจ๊ง action
บุฟเฟ่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ แค่ที่แปลว่าแมว
เออ
ไม่รู้อ่ะ คนทางไหน
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไม
เฮ้ยเฮ้ยมันมีอะไร
บางไหนเป็นยังไง
อะไรวะมีอาจอาจจะมีพลังงานมวลสารอยู่ก็เป็นได้
บอกมาเล่ง
สูบยาหลายนั่นแหละ
โอ้ยอะไรเนี่ยนั่นเขาเนี่ย
เห็นอีหลีว่ะโอ้ตาย
เมขิว
เราบกพร่องด้วย
กูจะตายกันที่มาเผากันเร็ว
คือว่าถ้ามีน้ำมันแห้งห้างกูนี่เอออีหลี
เนี่ยกูเส้นอย่างนั้นนะ
เฮ้ย
ว่าจะเต้นมันเรื่องกู
ระแวงเนี่ยกู ระแวงเลยเหรอ
มึงมันมามันระแวงคนอื่นเหตุมันหนาว เหลือมึงนิสัยมันกวนเขาที่ล่ะ เออ
เอาถ้าเย็นเป็นอย่างเนาะกินได้เย็นมัน
นี่
กูเบิ้งหอยก่อนหันมาเบิ้งก่อน
อะไร
ไม่ครับ
เอ้ยไม่บริสุทธิ์ใจนะครับ
หันมาให้กูเบิ้งหอยดีก่อน
มดมันกัดครับมดมันกัด
ขันมดมันต้องให้กูเบิ้งตีล่ะ
มึงถ่ายถ่ายวิดีโออยู่หรือเปล่า
ยังครับ
บอ
กูกูจะถ่ายสปอร์ตโฆษณา
เอามามาเริ่มเริ่ม
ใส่
ก็มดมันกัดกันดี
หอยมดหรือหอยผู้ใด
ก็มดมันกัดก็
หันเบิ้งดี
แน่
เอาก็ดูดิ
คนอื่นก็นั่งอยู่
ๆปลาเป็นจำเป็นจำอยู่
อย่าไม่ได้เป็นตุ่มเป็นตุ่ม เอาพร้อมครับ
เอาเอางั้นบุญงั้นบุญ
<coughs> พร้อมยัง เดือด รถกูจะถ่ายทำมันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นบุญกันงั้น
เออ
งานบุญเงิน
เอองั้น
เอาไอ้หนึ่งสองสาม
Action
action
เอาเลยเริ่มเริ่มเริ่ม
ประกาศจากคณะนวนุวัฒน์
ขัด
เอาอันไม่
โอ
ข้อเชิญร่วมงานเลย
ยขอเชิญเลยดิ
โอ้เชิญไปเลย
พร้อมแล้วครับ
Action
แนะนำตัวก่อน
ไม่ต้องเนี้ย
เขาบอกว่าไม่ต้องแนะบอกว่าไม่ต้องแนะ
เออ
เอา action ไหม
พร้อมแล้วครับ
ภูมิครับ action
หนึ่งสอง
มึงไม่ต้องมาเอาขวดก็ได้
เอายังคุยได้กด
เอามือเลยไม่ใช่
เอาเดี๋ยวฟังกู
พร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
Action
action อย่าหัว
โอ้ยกูจะได้อัดบ้างเลยเนี่ย
กูบอก บอกไม่ต้องเอาขวดใช่ไหม
อย่าหัวได้ไหม
ไปหมดแล้วไอ้ชื่อเสียงกูอะ
หนึ่งสอง
Action เริ่มเลยเริ่มเลย
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนทอดนวัดป่าบ้านสักแก้ว <laughs> บ้านสักแก้วตำบลเมืองวัดป่าอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาในวันอาทิตย์ที่สิบสามเมษายนนี้ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ไม่ใช่ขึ้น
คัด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  คัดเอาทางเอาทางนั้น
ขึ้น ขึ้นสี่ค่ำเดือนห้า
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม
ด้วยทางคณะสงฆ์และชาวชาวบ้านสักแก้วได้ดำเนินการก่อสร้าง ศาลาการประเรียนหลังใหม่ขึ้นเพื่อใช้ในการกิจในทางพุทธศาสนาและเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้สาธารณชน
ความ ก็ไม่ยังล่ะ
ไม่ไม่รถดีๆเพื่ออำนวยความสะดวกแก่สาธารณชน ไม่ต้อง บอกกูก็ได้บอกกูก็ได้รถ
เริ่มติดตามไปแล้ว
ก็ไม่ไง
นี่นี่ไหม
ไม่ไม่
เออเริ่มไปเริ่มไปเริ่มไป
ลืมใหม่
โอเค
Action
action
เวียงมีความหวัง
ถึงโบ๊ะถึงถึงโบ๊ะ
ครับ
ซึ่ง
รถ
เอาไหมเอาไหม
action แล้ว
รถรถ
เดี๋ยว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 ขัดกันขัดกันเอาวังนี้แล้วก็หัวนี้พอเด้อ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้รถ คัดก่อนครับ ตรงไหนนะเป็นต้นครับ
Action
พร้อมยัง
เอาเขา action แล้ว
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนทอดนับวัดป่าบ้านสักแก้ว บ้านสักแก้วตำบลเมืองละพาอำเภอแถลงจังหวัดนครราชสีมาในวันที่ที่สิบสามเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยทางคณะสงฆ์และชาวบ้านสักแก้วได้ดำเนินการก่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ขึ้นเพื่อใช้ในประกอบกิจในทางพุทธศาสนาและเพื่ออำนวยความสะดวก
สาว โอ้ยกำลังจะจบเหรอแม่
เอาไปไป
Action
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนทอดนวัดป่าบ้านสักแก้ว บ้านสักแก้วตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้า
หายไปไหนวะ
Action
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนทอดหน้าวัดป่าบ้านสักแก้วบ้านสักแก้วตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้า ด้วยทางคณะสงฆ์และชาวบ้าน
Action
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนทอดณวัดป่าบ้านสักแก้วบ้านสักแก้วตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนห้า ด้วยทางคณะสงฆ์และชาวบ้านสักแก้วได้ดำเนินการก่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ขึ้นเพื่อใช้ประกอบศาสนกิจและเพื่อความอำนวยความสะดวกแก่พุทธศาสนิกชนที่มา บำเพ็ญบุญ <laughs> ด้วยทางคณะสงฆ์และชาวบ้านสักแก้วได้ดำเนินการก่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ขึ้นเพื่อใช้ประกอบศาสนกิจและเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พุทธศาสนิกชนที่มาบำเพ็ญบุญขณะนี้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การก่อสร้างได้หยุดชะงักลงขาดทุน
ขาดทุน
ขาดทุนทำไม
มันก็ถูกแล้วแหละ
ยังขาดทุนทรัพย์
ขาดทุนทรัพย์สิ
ขาดทุนแล้วมันยังชะงัก
มัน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 อันนี้ไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าคนนี้ก็ มันอันนี้ไงมันเบียนตรงเนี้ยเลยกูเลยขาด เพราะว่าขาด
ขาดทุน ย่อยยับนี่ละมึง
ตายกู
เขาจะมาเสีย
ว่าแล้วเดี๋ยวมั่งวัวนี่
เพราะขาดทุนทรัพย์
ขาดทุนก็จะมาเสียกูเลยขาดทุนเลยอย่าอย่า
เพราะขาดทุนทรัพย์เพราะขาดทุนทรัพย์นะจักจำไว้
มาคุมไอ้ข้าพิมพ์ซ่องนั่น
เมื่อมือกับแล้วดอกมั่งวัวเนี่ย ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนทอดณวัดป่าบ้านสักแก้วบ้านสักแก้วตำบลเมืองพลับพลาอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ในวันอาทิตย์ที่นี่ตรงหัว มึงยังไม่ต้องแล้ว
โอ้นี่หรอกกูนี่หรอก
มึงยังตรงหัวนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การก่อสร้างได้หยุดชะงักลงเพราะขาดทุน
เพราะขาดทุนทรัพย์
ไปงานผมจะเอายัง
ทอดณวัดป่าบ้านสระแก้ว
ว่าไงครับคุณนวัดเป็นพิธีกรในครั้งนี้
เหนื่อยมากครับต่อไปงานผมไม่ค่อยว่างมากเพราะเมื่อกี้ไอ้วันที่แล้วผมก็ไปถ่ายที่พี่ไมค์นะครับ วันนี้จองตัวมาด่วนก็เลยเห็นเพื่อนบอกว่าจะร่วมทำบุญ นะครับก็เลย มาช่วยเพื่อนทำบุญแบบแต่งานเยอะจริงๆแบบ
อ๋อแล้วแล้วแล้วงานต่อไปงานอะไรครับ
งานอีเวนต์ออกอีเวนต์
อีเวนต์
อีเวนต์เกี่ยวกับไอ้
เว้นว่างว่างทั้งเดือน
อีเวนต์หรืออีเวน
สมาคมไอ้ รถดูดซ่วม
ในประเทศไทย
อ๋อ
แห่งประเทศไทย
เอาเลย
เออ เออ
ไอ้ แต่นี้ทีนี้แบบยาย่าจองตัวมาด่วน
ยาย่าอีกแล้ว
ยาย่าอีกอะ
คุณคุณคุณคู่คู่กับยาย่าบ่อยกัน
จริงครับแบบจองตัวมาด่วนมากก็เลย <coughs> ต้องปรับตัวให้ทันเพราะว่างานผมเยอะจริงๆที่ทีนี้ค่าตัวผมประมาณ
ไม่ อืม
เจ็ดหลักขึ้นไปนะครับ
โหเจ็ดหลัก
ถ้าถ้าจะมาจองตัวผมต้องเจ็ดหลักจริงๆใช่
เดินเดินหลักเกียร์หลักกิโลนะ
ขอโฆษณานิดนึงครับ
อันนี้ เพื่อนบอกว่ามาช่วยกันทำบุญผมก็เลย
เงินด่วนต้อง
ผมก็เลยไม่ไม่คิดสักบาทเพราะว่าร่วม
แม่นางเลย
อ๋อ
ทำบุญด้วยกัน
ถ้าถ้าอยากได้ก็ด้วยไม่รักขายเข้าไม่รักขายเข้า
แม่นางแม่นางแม่นางขายของไป
ได้ได้ ได้ได้ขึ้นด่วนก็บอกไม่ไม่นางไม่ขายข้าว
ไม่รักขายเข้าไม่รักขายเข้า
ร่วมโฆษณาด้วยนะครับขอขอบคุณคุก โคคาโคล่า นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ บ้านกาแฟของคุณแม่ แม่อะไรอาม
แม่น้องแอล
แม่น้องอาม แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแม่น้องอามกับกำเหลาแม่น้องอามด้วย
ก็เราไปเกี่ยวกันแล้ว
อาหารตามสั่งด้วยอาหารตามสั่งด้วย
อาอาน้ำสั่งแม่น้องอามอยู่ที่ อำเภอปักธงชัย
บ้านใหม่เชียงสา
บ้านใหม่เทียงสา
ตำบลสแกลาด
ตำบลสแกลาด
อำเภอปะลังชัย
อำเภอปักธงชัย
จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับขอขอบคุณครับ
โอ้ขอบขอบขอบคุณคุณนวัดมากนะครับที่
ขอบคุณครับ
ที่มาเป็นเกียรติในรายการของเราอีกครั้ง
ครับ
รีบไปงานไหมครับวันนี้
คือแบบเครื่องบินแบบมารอผมแล้วแบบว่าต้องไปจริง
อ๋อมารอแล้ว
เครื่องบินเดินคำไหมฮะ
ๆอะ อันนี้ผมจะไม่ยุ่ง
นึกว่าเช่าเหมาลำเหมือนเดินคำเลย
อันนี้ผมจะไม่ยุ่งนะครับแบบมันคนละส่วนกันแต่แต่อันนี้เครื่องบินส่วนตัวผมผู้จัดการผมซื้อให้ประมาณ
อ๋อ
อ่าห้าสิบกว่าล้านนะครับ
อ๋อเลย
อ๋อ
ซื้อมาจากฮอลลีวูด แต่ฮอลลีวูดจองตัวแล้วล่ะ จะคงต้องไปอ่ะ
อ๋อจองอีกแล้ว ฮอลลีวูดจองตัวบ่อยมาก
ครับครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่เทคหน้าคงต้องมีอีกแน่ครับเพราะว่าค่าอย่าลืมนะครับค่าตัวผมเจ็ดหลักขึ้นไปนะครับ
ครับ
<laughs>
เอามันห้าโมงนี่
โต
มีของผู้ใดล่ะของรถ้
โอ
ดื่มน้ำครับ
ไปเราจะกระดาษให้
ไป